ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์ ชอบ Backroom
Dream Core Liminal Space West Core
ชอบอัดเกม รีวิวท่องเที่ยว รีวิวกิน และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์
เอาละครับทุกคน มาลองเริ่มต้นกันใหม่กันเทื่อหนึ่งนะทุกคนนะ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิสามารถรอดออกจากสำนักงานออฟฟิศที่บ่มีที่สิ้นสุดนี้ไปได้บ่นะทุกคนนะ ซึ่งเฮาพลาดตรงที่เฮาบ่ได้เบิ่งสัญลักษณ์วงกลมครับ มาลุยกันเลย J12 งั้นเหรอ อุ้ย โตอยู่สุดท้ายหมู่พุ้นนะ ลำดับที่ 12 นี่เลย นี่เลย จำให้ดีครับทุกคน ตัวอักษรมันออกอีหยังแน่ ปริ้นออกมาครับผม D7 รูปดาว ย่านหลงนะ เดี๋ยวจดไปเลยแล้วกัน จดเลยแล้วกันครับ D7 ดาวนะฮะ D7 ดาว โอเค เพราะอย่างนี้ ย่านมันหลง เอาละครับทุกคน ไปที่ตัวอักษร D ครับ แล้วก็ไปที่ลำดับที่ 7 ครับผม ตืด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  7 อยู่นี่เอง นี่ ตรงนี้ครับผม กดพิมพ์ไปเลยนะฮะ ชึบ G11 G11 อันนี้สี่เหลี่ยมครับ โอเค G11 สี่เหลี่ยม ไปที่ลำดับที่ G ครับผม G มันต้องอยู่บริเวณนี้ครับ FG ลำดับที่ 11 โอ้โห แฮงอยู่แฮงหลอนนะทุกคนนะ โคตรน่ากลัว ถ้าเกิดให้ล้านหนึ่งให้ผมไปอยู่เสีย ผมก็อยู่ <laughs> ว่าอย่างนี้ก็น่าอยู่อยู่ส่วนหนึ่ง ตัวอีกส่วนหนึ่งก็น่ากลัว เอาละ อันนี้ A18 วงกลม ดาวสี่เหลี่ยมวงกลมงั้นเหรอ น่าสนใจ เฮ้ย ทุกคนมีคำว่าอันนี้พร้อม ไว้ รูปป้ายโฆษณาครับผม A18 ชึบ ขอปริ้นหน่อยละกัน K2 สามเหลี่ยม K2 สามเหลี่ยมแน่นอน ไป ลุยครับผม อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว และสุดท้ายของสุดท้ายอีหลี คือเขาให้เฮาใส่สัญลักษณ์ครับ ทั้งเบิดทั้งมวลที่เฮาเข้าไปเบิ่งในแต่ละล็อก ในแต่ละล็อกก็สิมี ในแต่ละลำดับของอันนี้พร้อม K ใช่ไหม K K เฮากายมาแล้วบ่ A B C D E F G H I J K ฝั่งนี้ครับผม บ่ทันได้กาย บ่ทันได้กาย ลำดับที่ 2 นะ เอาละนี่ มันมีทั้งเบิดสี่สัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์ของเฮาเนี่ย อันดับแรกคือรูปดาว รูปดาวนะฮะ อ้าว ไม่มีดาวเหรอ มีอยู่ มีอยู่ อันต่อไปสี่เหลี่ยมถูกต้องแล้ว อันต่อไปวงกลมครับ อันสุดท้ายสามเหลี่ยม เย้ ยูฮู ข้ามแล้ว ผ่านแล้ว เป็นเพราะการจดของเราแท้ๆ นะฮะทุกคน ซึ่งเฮาจดไว้ในสมุดนี่แหละ <laughs> รอดตายครับผม คันบ่จดไว้เนี่ย ที่จริงก็จำได้อยู่แหละ เพราะว่าสัญลักษณ์มันก็บ่ได้ยากไง แต่ว่าเฮาอยากจดไว้เพื่อความแม่นยำ เอาเป็นว่าหลังจากที่เฮาปลดล็อกรหัสผ่านอิหยังต่างๆ นานาเรียบร้อยแล้วครับผม เฮาสิพาทุกคนออกจากสถานที่สำนักงานออฟฟิศที่น่ากลัวแห่งนี้กันครับ เข้าไปในลิฟต์เลยแล้วกันครับผม ขออนุญาตออกจากสถานีนี้นะฮะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย โอเค มาเบิ่งกันเลยว่า สถานที่ต่อไปเฮาสิพ้ออิหยังน่ากลัวน่ากลัวอีกบ่ มาลุ้นกันเลย โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย ลิฟต์ที่เฮาเข้ามาพังครับผม เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะ เฮ้ย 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 ทุกคน โอ้โห แน่นอน แน่นอน ทุกคน เฮาอยู่ในห้อง Backroom Level Fun มันเหมือนเป็นแบบห้องปาร์ตี้รูมอะ อ้าว แล้วเฮาเข้ามาอยู่ในลิฟต์อิหยังตอนนี้บัดทีนี้ ว่าหั้นเฮาเข้าไปอยู่ในสถานที่ห้องนี้แล้วครับผม เฮ้ย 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 รู้สึกว่าจะเป็นภาพหลอนครับผม โอ้โห ภายในห้องนี้ครับ ตกแต่งไปด้วยความเป็นสีสันสดใส สีฉูดฉาดมากเลยนะทุกคนนะ แล้วก็มีลูกโป่งครับผม แล้วบ่เพียงแค่นั้นครับ มีเค้กพร้อม เขาเล่ากันว่าเลเวลฟันครับทุกคน มีตัว Entity ที่เรียกว่า Entity Grover ครับทุกคน 96 แม่นบ่บุ คันผิดจั่งใดก็ต้องขออภัย ซึ่งตัวนี้ครับ มันฆ่าคนได้พร้อม ไผที่หลุดเข้ามาในเลเวลนี้ครับ ของ Backroom มันจะจับคนคนนั้นน่ะ ไปเป็นตัวของมันเอง เหมือนเป็นพรรคพวก แล้วบ่หนำซ้ำทุกคน และมีหนำซ้ำ มันยังจับคนเนี่ยมาเฮ็ดเป็นเค้กพร้อมนะ เค้กพวกเนี่ยทำมาจากเนื้อมนุษย์หมดเลย อุ้ย เว้าแล้วน่ากลัวมาก และประเด็นเขาให้เฮาหาอิหยังนี่ เลยให้เฮาสำรวจครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะ แต่ว่าในแต่ละห้องครับทุกคน รู้สึกว่าสิบ่มีไผอยู่จักคนเลย หม่องพื้นพรมก็มีความเป็นแบบจุดสีนั่นสีนี่แตกต่างกันครับ เท่าที่ผมรู้นะ เลเวลนี่ครับ มันอยู่ใน Backroom เลเวลของเลเวลฟัน แต่บ่รู้ว่าลำดับเลขที่เท่าไหร่ มีคำว่าแสง เฮาสามารถเปิดไฟได้พร้อม อันนี้คือแล่นในกรณีพ้อตัว Entity ห้องอันนี้ครับ รู้สึกว่าสี่ห้องครับผม เขาบอกให้เฮาไปฝั่งนี้แม่นบ่ อุ้ย น่ากลัวอยู่นะเนี่ย มีตู้เกมอาร์เคดด้วย ตู้หนึ่งล่มครับผม อุ้ย ทุกคนเล่นไปขนลุกไปเลยอะ เห็นบ่ เอาละ หวังว่าตรงนี้บ่น่าจะมีจัมป์สแกร์นะ ขออนุญาตนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ย ห้องทำไมมันยาวขนาดนี้วะเนี่ย หม่องมุมๆ นี่ผมเสียวๆ ตัว มีบ่ บ่มีครับผม อุ้ย ทุกคน เอาจริงๆ หลอนอยู่นะทุกคนนะ บรรยากาศแลดูแบบสิมีความสุข แต่ว่าอีกเบื้องลึกมันก็มีความหลอนๆ น่ากลัววังเวง มีอะไรไหม ไม่มีแฮะ ปฏิว่าไปฮอดพุ้น เขาสิให้เฮาใส่รหัส เฮาสิต้องเสียเวลาย่างกลับมาเบิ่งรหัสอีกเด้บัดนี้ เอ้า แม่นบ่ อือหือ มันคือเป็นมุมเป็นมุมดีแท้ทุกคน ผมคือเสียวแท้เอาบัดทีนี้ ขออนุญาตนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาต ไม่มีนะฮะ เอาละ มุ่งหน้าไปครับผม แล่นไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ผมเห็นคน เอ้ย ใครอะ ใครอะ โอ้ย ไม่ต้องตกใจฉันไปหรอกนะ พวกเราก็ผู้เล่นเหมือนพวกนายนั่นแหละ เฮ้ย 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 ทุกคน เฮาพ้อตัวเอนทิตี้ตัวใหม่ เหมือนคนเลย แต่ว่ามันมีฟันน่ะ เฮ้ย อ่านที่ อ่านที่อะไรเนี่ย Find the toy คูณ 4 เฮาต้องหาของเล่นสี่อันติ What เอาแล้ว เอาแล้ว บาดทีนี้ เอาแล้ว บ่เพียงแค่เฮาต้องหาของเล่น เฮาต้องคอยหลบตัวประหลาดตัวนั้นพร้อมครับผม มันอยู่ในห้องพื้นที่โล่งๆนี่เบิดเลยครับ เฮ้ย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  ห้องนี้ก็โคตรกว้าง แล้วก็มีแบบมันวิวๆอีหลีทุกคน เอาจริงๆ เห็นบ่ มันมีความเป็นแบบวิวๆน่ากลัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาสิมาทำการหาของเล่นกันดีกว่าครับ ฮ่าฮ่าฮ่า คิดเหรอว่าจะหาของเล่นได้ พวกเราเนี่ยทำการค้นหาไปทั่วทุกซอกทุกมุม ไม่ว่านายจะหาที่ไหน พวกเราก็เห็นนายอยู่ดี ฮ่า เอาไงดีอะ ต้องกลับไปทางเดิมนะฮะทุกคน จังหวะนี้ผมขอสปีดเลยแล้วกัน เฮาจะต้องเข้ามาหม่องนี้เห็นบ่ ขออนุญาตนะครับ ขอแอบ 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 ไหนของเล่น ของเล่น ของเล่นอยู่ไหนวะ ของเล่นอยู่ไหน ของเล่นอยู่ไหน ชิบชิบ แอบก่อน แอบก่อน มันเห็นเฮาบ่วะ เห็น มันเห็น มันเห็นเลย เชี่ย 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 โอ้โห เชี่ยเอ้ย คือมันมาเร็วมาก เอาจริง เราจะให้เฮาไปทางไหนอะทุกคน ขนาดใส่ความเร็วแล้วนะ เอาละครับ ตอนนี้เฮาเข้ามาอยู่ในบ้านบอลก่อนแล้วกัน นี่ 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 ของเล่น ได้แล้วหนึ่ง โอเค ถึงตายครับทุกคน เฮาก็บ่ได้เริ่มใหม่ทั้งหมดนะ เฮาก็ยังมีความอันนี้อยู่ อ้าว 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 เชี่ย เชี่ย ชิบหายละ บักนั้นไปฝั่งไหนวะ เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เฮาต้องคอยหลบหลีกบักนี้ครับ ชวาบ ออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทุกคน ใครที่เคยเล่นบ้านบอลสิรู้ดีนะว่า สถานที่นี่มันสับสนวุ่นวาย มันงง เดี๋ยว เดี๋ยวพ้ออีกหนึ่งครับผม อันนี้ก็น่าจะของเล่นนะ โอเค เหลืออีกสองครับ อีกอันหนึ่งอยู่ข้างนอก อ้าว เชี่ย ทางตัน จะบ้า แล้วเราจะออกยังไงวะ อันนี้หยิบได้เลยไหมเนี่ย ไม่ได้ หยิบบ่ได้ เฮ้ย เอาไงดี เอาไงดี ออกไม่ได้ ต้องหาทางออกไปด้านนอกนะฮะทุกคน ด้านใน เอ้ย โอ้โห เอ้ย ตาย มันจัมป์สแกร์เฮา เอาละครับ ตอนนี้เฮารู้แล้วว่าข้างในเนี่ยเฮาหาของเล่นไปเบิดแล้ว เหลือแต่ข้างนอกครับ มา ขออนุญาตแล่น ขออนุญาตแล่น เอาสิ เอาสิ คันคิดว่าแล่นนำทันก็มาสิ มาติล่ะ โอ้โห มึงก็วิ่งไวเกิน จะเอาไงดีกับชีวิต เดี๋ยว เดี๋ยว มันดูทัน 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 ไอ้เชี่ย เชี่ย โอ้โห ทุกคน เอาจริง คือมันยากเลยนะ มันแบบมันจัมป์สแกร์มา เอาละ ผมขอว่าปราณีแล้วกัน เร็ว โอเค ได้มาแล้วหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่งครับทุกคน มาโหลด เหลืออีกอันเดียววะติ ผมคิดว่ามันต้องอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งแถวนี้แน่นอน ต้องอยู่ตรงนี้สินะ ใช่ไหม มีไหม ไม่มีนะฮะ สีสันกระโสดสาบซะเหลือเกิน กระเร่งยาก มันต้องอยู่หม่องนี้แท้ ทุกคน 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 ต้องขึ้นมานี่ได้แล้ว นี่ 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 เอาไง เอาไง โอ้โห มันต้องให้เฮาไปฝั่งนี้อีกวะ ดี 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 ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ ของเล่นต้องอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งแถวนี้แท้ครับผม อันนี้ก็สไลเดอร์ไปบ่ได้ครับผม ฝั่งนี้เฮาไปมาแล้ว เฮาต้องออกอีกฝั่งหนึ่งครับ ชึบ โอ้โห ทุกคน เหลืออีกอันเดียวอะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มันต้องอยู่มุมไหนมุมหนึ่งแท้ๆอะทุกคน เป็นกำลังใจกดไลค์ให้นำแน่ตอนนี้ คือมันอ้อมมาฝั่งนี้กันเบิด โอ้โห ทุกคน มีสามตัววะ ตอนแรกนึกว่ามีสองตัว มันจะยากแค่ไหนกัน เห็นแล้วละ มันเห็นแล้วละ มันเห็นแล้วละ มันต้องอยู่มุมนี้แท้ๆ มีบ่ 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 บ่มีวะ เอา ฆ่ากูตายซะ <laughs> ฆ่ากูเห็นแล้วซะ ของเล่นอยู่ไส ขออีกชิ้นเดียว ชิ้นเดียว กูจะตบหน้าบักกานี่อยู่แม่ง ไหวผ่านสักเทียแล้วเขาสิออกจังไหน เฮ้ย เดี๋ยวว่า ไปฝั่งนี้สิ มาติล่ะ มาติล่ะ บ่ย้าน บ่ย้าน ขึ้นไปได้เลยก่อน โอ้โห คือมันคือสิเร็วคักแท้ ทุกคน เอาจริงๆ หาเฮาใส่ความเร็วเลยดิ เอาดิ เอาดิ คันที่ว่านั่นแล่นทันก็ตามมาดิ เบิ่งมัน เบิ่งมัน ความเร็ว ความเร็วมันบ่ทันได้มาฮอดอยู่ หรือว่าอาจจะครบแล้ว คันครบแล้ว เฮาก็สามารถไปฝั่งนี้ได้แม่นบ่ ลองดูดิ ลองเบิ่งดิ อาจจะครบแล้วก็ได้นะ ไม่นะทุกคน คันครบแล้วมันต้องเปิดได้ปะ เหลือตุ๊กตาตัวเดียวละตอนเนี้ย ว่าแต่มันอยู่หม่องใดอะกันแน่ พวกนาย ถ้าไอ้นี่มันเข้ามาอีกที เอามันตายเลยนะ อย่าให้มันขโมยของเล่นพวกเราไปได้ พวกเราไม่ยอม บ่ยอมติ ตอนนี้เฮากำลังทำการสอดส่องของเล่นอันล้ำค่าของเฮาครับผม ผมคิดว่าต้องอยู่หม่องนี้แน่นอนแม่นบ่ พวกเนี่ย ส่องเบิ่งก่อน มีบ่วะ สีตกกับสีสูดสาดซะเหลือเกิน เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนของเล่นอีกชิ้นเดียวเอง ขอร้อง มันอยู่ในนี่ใช่ไหม เราจะไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ อันนี้บ่มีวะ ต้องลงไปข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ปะ เอ้า เชี่ย อยู่ไสวะ อ้าว ชิบหาย อยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย มาหาหน่อยของเล่น เดี๋ยว ใจเย็นๆ ดีๆ เอ้ย นี่ เฮ้ย อู้ กว่าจะหาเจอ แล้วประเด็นเป็ดเหลืองมันสีกลมกลืนกับสไลเดอร์มาก จะบ้า สีเหลืองกับสีเหลืองกันนาย อู้ ไปก่อนเด้อ ไม่รอแล้วจังหวะนี้ สปีดเลยเลยแล้ว โอ้โห ยูฮู น้อย มันขโมยของเล่นพวกเราไปได้ เฮ้ย พวกเราไม่ยอม ไล่ล่ามันสิ อยู่ไสแล้ว อยู่ไสแล้ว อุ้ย ทุกคนหายไปแล้วครับผม โอ้โห หาแทบตาย ใช้เวลา 10 นาทีครับผม สุดสิหาพ้อ ประเด็นของเล่นอันสุดท้ายเป็นเป็ดสีเหลือง อย่างที่รู้อยู่ไส สไลเดอร์สีเหลือง ไปจะไปหาพ้อ เอา สีกลมกลืนมาก เอาเป็นว่า จะรออะไรล่ะ ไปกันเลย เลเวลนี้ก็ถือว่ายากอยู่ครับทุกคน โตสัตว์ประหลาดกันไล่ล่าเฮาแบบเหมือนโกงอะ ขนาดอยู่ห่างกันเป็นว่า คือมันวูบเข้ามาเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองเบิ่งเลเวลนี้กันดีกว่า ด่านนี้กันดีกว่าครับ ใครเห็นภาพก็สยองแล้ว มันเป็นความฝันเฮาอะ จิตใต้สำนึกอะทุกคน โอเค หลังจากลงมาสไลเดอร์ครับ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องอีหยังบางอย่างนะทุกคนนะ มันเขียนว่าอะไรอะ The Gallery ขอต้อนรับสู่วาดภาพ รูปภาพเหรอ ศิลปะเพื่อทุกคน Art for somewhere ขออนุญาตนะครับ โอ้ ทุกคน เลเวลนี่ครับ ส่วนมากตกแต่งมาเป็นความเป็นรูปภาพนะทุกคนนะ อันนี้ทางออกหรือเปล่า แยงไปสายสิ น่าจะทางออกนะฮะทุกคน โอ้ ทางออกโคตรยาวอ่ะจริงๆ ขอแล่นเลยละกัน ชืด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  โอ้โห ทุกคน ทางบักยาว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ทุกคนก็คือ บ่ว่าเฮาสิไปแล่นไปเร็วส่ำใด คือมันบ่ไปถึงจุดพุ้นจักเทื่อ เอาจริง มันวนลูปอะ แสดงว่าเขาสิต้องให้เฮาหาอิหยังบางอย่างในห้องศิลปะ ด้านรูปภาพนี่แท้แน่นอนนะทุกคนนะ ห้องนี้ครับ มีความเป็นรูปภาพ รูปม้า รูปศิลปะแบบยุคกรีกโบราณตั้งเต็มเลยนะทุกคนนะ มีภาพแปลกๆ มากมายเลยครับ โดยเฉพาะภาพอันนี้ เฮ้ย น่ากลัว คนไหมยังหน้าโคตรยาว โอเค สเตติวเหรอ คืออะไรอะ โอ้โห รูปภาพเลยเนี่ย เฮ้ย มันหลอนนะ เอาจริง มีรูปภาพฝั่งตะวันตก แล้วก็ฝั่งเอเชียก็มีอะทุกคน บ้านใด รูปปั้นบ้านใดพาเฮ็ดจั่งซี้อะ บ่มีเด้ทุกคน เอาจริง เฮ้ย เฮ้ย อย่าเด้อ ขอร้อง โอ้ ทุกคน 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 มีลายไทยพร้อม ไอ้เชี่ย มีลายไทยด้วยอะ อะไรวะ วัดอะไร มันต้องมาจากวัดอะไรแน่ๆ เห็นบ่ ทุกคน เหมือนมีศิลาจารึกพร้อมนะ เอาจริง ห้องนี้บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ มาอีกห้องหนึ่ง เฮ้ย ทุกคน ด้านนี้มันโดดได้วะ ห้องนี้บ่มีหยังครับผม อันนี้ล่ะ Antique เหมือนเป็นสิ่งของโบราณครับผม มีทีวียุคแบบ 80 60 ครับ แล้วก็มีนาฬิการุ่นเก่าพร้อมครับผม มีแบบพวกสิ่งของแบบยุคโบราณเต็มเลย เขาเอามาสะสมหยังไว้นี่วะ บ่รู้กัน ไปห้องนี้ก่อนเลย โอ้ย เชี่ย ตกใจ ไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เส้นทางก็เป็นจั่งซี้ โอ้โห เส้นทางแบบโคตรเขาวงกตอะ เอาจริง เล่นไปปวดหัวไป โอเค เอ้ย เชี่ย เฮือ อ้าว ตกหลุมอากาศ
A few moments later.
ถ้าไปบ่ได้ก็กลับทางเก่าครับผม จะบ้า เสียเวลามาก ชวนให้เราแบบลึกลับ น่าสนใจ แต่ที่ไหนได้ไปถึงปุ๊บข้ามไปไม่ได้สักที แล้วเราจะออกไปทางไหนวะที่นี่ ทางเก่า โอเค โอเค บ่เห็นมีหยังเกิดขึ้นเลยครับผม ในห้องนี่เขาสิให้เฮาเฮ็ดอิหยังบางอย่างบ่ เอ๊ะ แปลกๆ นะ แล้วห้องนี้ไปได้ไหมเนี่ย มันสิวนลูปคือเก่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เห็นบ่ บ่ว่าเฮาสิไปทางใดอะ มันก็วนลูปกลับมาหม่องเดิมคือเก่า มันสิต้องให้เฮาหาอิหยังบางอย่างแท้อะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งคำเริ่มต้นมันก่อนดีกว่า เขาเขียนว่า Welcome to the gallery at found somewhere ให้เฮาเก็บแกลเลอรี่เห็นบ่ หรือยังไง ไม่ใช่นะทุกคน คันว่ามันมีประตูขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง เฮาสิบ่มาฝั่งนี้ไง แล้วประเด็นคือเฮาสิไปจั่งใด คันว่ามันมีแบบเหมือนออบบี้ มันคือบ่เฮ็ดสีชัดๆ ให้เฮาเห็นแหน่ อันนี้คือเฮาสิข้ามไปยังไง ประเด็นมันน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ลองวิ่งไปก่อนนะ จึ๊ด จึ๊ด เออ เออ เลิศ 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 โอ้โห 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 ทุกคน เหมือนมันจะให้เฮากระโดดหรือเปล่า โอเค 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 ลองเบิ่งดิ ดูเคล็ดลับละ บ่ผ่านคือเก่า คันเฮาบ่ผ่านหลายๆ รอบนี่ เฮาก็สิเริ่มเซาเล่นแล้วนะ มา ย่า อู้ ดึง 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 เชื่อ เออ คันบ่ผ่านอีกตานี่ เฮาคือเฮาสิเซาอัดแล้ว มันหนหวยนะ เอาจริง เซาอัดเลย พอ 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 ห้องนี้ห้องอะไรอะ ห้องเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ก็ว่าห้องอิหยัง มาห้องนี้ทุกคนลุกแปลกๆ นะ โอเคครับ ก็สิประมาณส่ำนี้ครับ สำหรับแมปนี้นะทุกคนนะ เป็นการสำรวจจิตใจใต้สำนึกของเฮาครับผม เพื่อที่จะได้รู้ว่าหม่องที่เฮาอยู่เนี่ย มันมีความน่ากลัวส่ำใด แต่ว่าเฮามาถึงเลเวลสุดท้ายคือเลเวลนี้แหละ คิดว่ามันอาจจะมีต่อแท้ คันเฮาข้ามไปหม่องที่ผมว่าได้ คือพื้นที่มันน่ะเป็นสีดำหมดเลย เฮาเบิ่งบ่ออกว่าหม่องใดเป็นหลุมหรือบ่เป็นหลุม คือมันมีเป็นหลุมเป็นบ่อนะ เหมือนจะเป็นออบบี้นี่แหละ แต่ว่าเฮาบ่เห็นหุงไง แล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นครับ ทางออกคือทางนี้ไง ทีนี้เวลาเฮาไปแม่นบ่ ไปได้สักพัก มันเหมือนสิเริ่มต้นมากลับมาใหม่อะ หั่นน่ะ หั่นน่ะ เห็นบ่ แต่ผมสิเซา ลองย่างธรรมดา น่ะ คือมันบ่ฮอดพุ้นจักเทื่อครับผม ก็เลยงงไงว่ามันต้องให้เฮาเฮ็ดอิหยังแท้ เออ ก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับแมปหลอนๆ น่ากลัวน่ากลัวในครั้งนี้นะทุกคนนะ เอาเป็นว่าพอก่อนก็แล้วกัน มันยากแล้ว เริ่มยากแล้วตอนนี้ คันไผเคยเล่นผ่านหรือจั่งใดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้กันฟังกันนะครับเนาะทุกคน จะได้ไปเบิ่งว่ามันเล่นจั่งใด โอเคครับ คันไผมักคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ถ้าสิยากปานนี้ ได้ไปลองเบิ่งใหม่กันนะ ปะเทียได้ ปะเทียว่าได้เด้อตานี่ <laughs> ประเด็นคือปิดคลิปแล้วไง เอาละครับทุกคน จังหวะนี้ผมขอซิ่งสปีดนะ ถ้าตายคือตายเลย หนึ่ง สอง สาม เออ เชื่อ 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 โอ้ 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 เฮ้ย เชี่ย เกือบได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เจอ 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 โอ้โห เชี่ยเอ้ย